กระเหาะทุกคนอยู่ถึงนี่นะ ใส่ไปบัดนี้
ตัวแรก
โอ้ย่างมาถึงให้ก็ได้ตัวแรกทุกคนเลย หาเห็นบ่บุ เคยจะได้กินแล้วพี่น้อง กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามนะครับส้มเป็นกำลังใจให้กับช่องของบ่าวเปิ้ล มื้อนี้ก็หลังจากลงป่าบีหึงทุกคนลงไปใต้โถงไม้นะ พอดีว่าลงไปพอดีฝนตกเลยทุกคน ฝนตกแห้งนะมื้อนี้ก็มีโอกาสขึ้นมาป่าแล้วพี่น้องขึ้นมาป่ามื้อนี้ก็ขึ้นกันอยู่สามคนพี่น้องแล้วก็สี่ทั้งมาดอน เดี๋ยวมาลุ้นมึงว่าทีมงานเฮาสิได้หรือบ่ได้ทุกคน ขึ้นมาก็มีบ่เพชรแล้วก็บ่วาดทุกคนแล้วก็คอยนะแล้วก็มาดอนส่วนลุ้นมึงว่า ทีมงานเฮาสิมาหรือบ่มาทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวลุยเลยทุกคนไปนี่ ออกไปกันเลย ก่อนสิออกหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ต้องขอขอบมุกขอบใจแหละสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามนะครับส้มเป็น กำลังใจให้กับช่องของบ่าวเปิ้ล สำหรับท่านหรือเฮามารับชมรับเบิ่งใหม่ก็ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของบ่าวเปิ้ลแน่นะทุกคนลุยเลยบัดนี้ออกไปเลย เดี๋ยวสิออกไปก่อนทุกคนอยู่เคยนะมาดอนเฮาเดี๋ยวออกไปเบิ่งก่อน พี่น้องมันเห่าอยู่กกดำไหมนะ กกดำๆตัวนี้ แต่มันมีโกนนะขึ้นก็ไปได้ทั้งหลุมก็มีแตะนามพี่น้อง ไปต่อแล้วบ่เพชรก็มาดอนกันสิได้ขึ้นซะบ่อนก็เคิงก็กระท่านได้เอานะ ท่านได้เอาเคิงแล้วซ้ำพี่น้อง ออกไปเลยทุกคน เก็บคือเก็บของแล้วแล้วก็มาเข้ามาน้ำไว้แล้วก็ออกไปเลยไปนี่ อันนี้คือกระป๋อมดงพี่น้อง หน้ามันสียาวๆจังหน่อย อันนี้เขาเอิ้นว่ากระป๋อมดงพี่น้อง นี่คือกับกระป๋อมบ้านนะ หูหูพี่น้องเอ้ย ฝนหากระตกเด้อเนาะมันหูเด้อกระป๋อม หลังจากฝนตกพี่น้องนี่ แล้วก็ไฟลามป่าเกิดไฟป่าทุกคน ไม้ก็ขึ้นมาสลานอยู่ฟ้า แต่จะอ่อนขนาดทุกคนนะ สลานอยู่นะ คือแถวนี้ไฟลามป่าพี่น้องเกิดไฟป่านะ โอ้อยู่ในพวกร้ายหน่อไม้ อ้อมาแต่หึงนะพี่น้องยังไม่ได้พี่นะ ฮ้อนฮ้อนขนาดเอานะพี่น้อง คือฝนจะตกนี่ กันฝนตกนี่หมดเลยเกิงอยู่บน เพราะว่าบิดเอาเพยางโกบพี่น้อง หอยแล่นพี่น้องป้าตัวคือละตัวใหญ่นะ นี่ น่าจะหอยสองสามมื้อหลังเนี่ยทุกคนนะ ก่อนฝนตกนะ โอ้หอยใหญ่เลย นี่ทุกคน อยู่กกเปื่อยนะกกไม้เปื่อยนะ แต่ค่อยวีมาน้ำมาทุกคน ค่อยมาผู้เดียวนะบ่เพชรเอาน้ำมา โอ้หอยใหญ่เลย แต่ยังไม่เห็นได้หอยมื้อนี้เลย เดี๋ยวสิหาค่อยๆมันก็ทุกคน คือต้นไม้มันมีสองต้นพี่น้อง กกกระบกกับกกนั่นนะกกไม้เปื่อย หามันติดเดียวมันไปได้ทั้งสองทางเลย จึงมาเลยอยู่กกเลย กันได้มามาหน้ามือคือละ มีลุ้นอยู่ทุกคน แล่นตัวใหญ่เลยตัวนี้ สองกกเองเดียวเลยพี่น้อง ได้เลยทุกคนตัวแรก ย่างมาถึงให้ก็ได้ตัวแรกทุกคนเลย หาเห็นบ่บุ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคน กระเล่นตัวแรก <laughs> ขึ้นมาสองรอบกับตัวแรกก็มีแต่กระเล่นทุกคนนะ มือแรกนะนะขึ้นรอบก่อนนี่ก็กระเล่น นะเดี๋ยวสิหาต่อก่อนทุกคน มาทุกคนไปต่อได้ไปละแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งกะกระเล่นทุกคนเนี่ย เดี๋ยวสิหาต่อก่อนคือว้าวละคอย ไม่ได้เลอะทุกคนเลยขอแต่มีนะ กระเล่นมีว่ากระเล่นหรือว่านกปลาลิ่วคอยเอาหมดทุกคนกับบันไดอะนะ ไปต่อก่อนทุกคน กระเหาะทุกคนอยู่เทิงนี่นะ ใส่ไปบ้านนึงมีถือแต่จักอยู่แถวเลย มันหกลึกเดี๋ยวสิหาคอยมันก่อนทุกคน มันหกนะมันเป็นอุ้ม น่าเสียดายทุกคนเลยมีเห็นใช่ไหม มันหกก็ละ เมยเหลวหาแล้วก็เหาะตัวใหญ่ด้วย ใส่ไปบิถือค่อยอยู่ไก่พอทุกคนนะ ถือไหมนะ พูดทุกคนมันอยู่งานนั่นแหละ ค่อยไปอยู่แต่ฟรี แวบหน่อยเดียวนะมีเห็นพอ อ่ะทุกคน เลาะเกลียวคืนเฮาเซอร์บอนก็เริ่มค่ำแล้วนะ ยันค่ำแล้วยันมีจากทางออกทุกคนนะ คือค่อยมาไก่นะ มาไก่แต่ก็ได้ก็เล่นตัวหนึ่งทุกคนเลยเดี๋ยวลุ้นเบิ่งอีก ลัดเฮาเซอร์บอนนะแต่ก็ยังไก่พี่น้อง หาเลาะเฮาเซอร์บอนนะ เมื่อกี้นี้หมูลิงทุกคน ไปพุ่นละแต่ค่อยโจกเอาโทรศัพท์เอาถ่ายพี่ทัน สี่ห้าตัวทุกคนอ๋อตัว ลิงตัวบักใหญ่บักใหญ่ นี่ มานี่มานี่ ไปพูดทุกคนนะ อ๋อตัว ไปพูดแล้วทุกคนนะยังมีเสียงสดสาดอยู่ในพูดนะ โอ้ลิง ค่อยคือจนดีดหมด ยางมาตามทางทุกคนนะ ยางตามทางเลาะมาเสื้อบอล แล้วสอดสอดสอดมาโอ้โหนึกว่า นกขวาหรือว่าพี่เลยนะ เบิกโอ้ยลิงสี่ห้าตัวทุกคนนะ บรรยากาศก็ครึ้มขนาดทุกคน สงสัยฝนสิตกแมลง สีที่ฟ้าวยางเขาบอนไว้ๆก็ทุกคนเนื่องจากว่ามืดฝนแห้งตอนนี้นะ ยันโทรศัพท์เป๊ะทุกคนนะ คือคอยวีเอาถุงยางมาเซอร์โทรศัพท์ ฟ้าตัวทุกคน มืดฝนแห้งขนาด อ๋อตัว กำกะลีกะลีมาทุกคนนะ เคยอยู่ฮอดบอลแล้วเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าทีมงานมาหรือยังทุกคน อาจจะได้ย้ายบ่อนพักหรือว่าได้เลยได้อมื้อนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เพราะว่าแถวนี้มันมีต้นไม้ใหญ่พี่น้อง ลมก็ลมนะ ครึ้มฝนก็ครึ้มฝนป๊อตัว นี่ เฮามาฮอดบ่อนทีมงานก็ยังมีมาจะคนพี่น้อง เดี๋ยวสิหา ปูพะยางไว้ก่อนกลางพะยางอยู่เทิงนี่นะกลางท่าเพิ่นบางทีเพิ่นพาย้ายบ่อนก็สิย้ายทุกคนทีมงานก็น่าจะมีผู้มาพี่น้องคือว่าถ้าได้มานะเห็นทางไฟแต่ยังไม่เห็นคนนะเจ้าเพื่อเข้ามา โอ้ ลมแห้งขนาดทุกคน อ๋อตัว สิได้ออกหาอยู่แถวทางก็พี่น้อง ออกหาอยู่ทางพุ่นนะ ออกหาหนังอยู่ทางพุ่นถ้าทีมงานมา อ๋อตัวทุกคนคำคลีคลีมาฟ้ากระดังเฮาดังเฮา ถูกใส่จังน้อยสิได้ปิดโทรศัพท์ไว้แล้วทุกคนเลยเนื่องจากว่าฟ้าดังแห้งนะ ทีมงานเขาจักไปเสื้อจักว่าบ่เพชรเอาหาค่อยกับจักทุกคนเลยเนื่องจากว่าค่อยมาขำนะจังได้เลยแล้ว เดี๋ยว สินังทาก่อน ทาอยู่ทางนี่นะพี่น้องเลย นี่คือนี่มันจะมีต้นไม้ ฝนยิบไปทุกคน แล่นเข้ามาปกเคิงก่อน ก็ย้ายที่พักมาฮอดตะหึงแล้วพี่น้องเอ้ยนะอยู่หั่นนะ แต่กระบี่ไทยเขาเบิ่งคือฟ้าดังแห้งค่อยก็เลยปิดโทรศัพท์ไว้ทุกคนนะยานนะ นี่บัดนี้ก็สิมาหานึ่งข้าวก่อน ก่อนสินึ่งก็ต้องล้างโหดก่อนทุกคน โหดมันตึกหนาวนะ เอาไปนึ่งอยู่พุ่นละแคมบอนพุ่นละกลางพยางแล้วล่ะบอนอยู่บนเสาก็ นี่ก็สิเป็นข้าวที่มาไว้ตั้งแต่เว้นนี่ปุ๊บมาทุกคนเลย หานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็พี่น้องมื้อนี้ อ่าตัดตีนเฮ็ดก่อนทุกคน ตัดตีนเฮ็ดแกงสนกกับกระเล่น
แรก
นก
แรกก็ไม่ได้
นกประเภทได้สามตัว
คิดว่า
แล้วก็ค่อยได้กระเล่นตัวหนึ่งทุกคน
ขอ ไม่ได้จะโตมาไล่เพื่อน
อันนี้ก็เฮ็ดมาวาด
แม่เดียวแล้วมันแง่แง่กัน ผมก็รุ่นนะครับแรกว่าแรก ให้มันดำเลย ฮะคือเจ้าไม่ทำอยู่ ที่ว่ามูไล่หมูมาอยู่จึงอยู่ห้าเทอมเตอร์ หมายมีเจ้าหมู เกือบได้ตัวใหญ่พอ
ตีนเฮ็ดก็ตัดแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวนะ ยังมีสุกนะข้าวก็ เพราะว่าลมมันแห้งพี่น้องพัดก้นหม้อนึงได้กับข้าวก็หลายได้ สิได้หาล้างเห็ดท่าก็บัดนี้ หาล้างเห็ดก็พี่น้อง นี่ก็สิเป็นนกประเภท นั้นแล้วนะจี้แล้วทุกคน เดี๋ยวจะเลยนะจะพอกับล้างเห็ดเลย ล้างเห็ดก่อนพี่น้อง ล้างอยู่อ่างน้อยนะเพราะว่าจะเทาะลงเลยเนี่ย นี่เอ็นนี้เลยพี่น้อง เอาแบบสะดวกสบายนะ เพราะว่าอย่าล้างอยู่อ่างใหญ่มันจะมันไหลไปหมดเนี่ย เฮิงจะได้กินเท่านึงเห็ดบดพี่น้อง ฝนตกจะได้กินนะ มื้ออื่นอาจสิไปหาได้ทุกคนนะไปหาเห็ดบดนะ เอาไปฟักอยู่บ่อนนะ
เคยกินแล้วบ่พักที่ประทานที มันจะพานแล้วได้
เคยแล้วบ่ เคยสีมือเพิ่นนะ
แบบ ที่ปื้อคนละบ้านนั่นแหละ
โอ้เออสลัดเลยเนาะ ฟักจากหินมันยังมีตีน
โอ้มันนกนะ
เจ้ารถไถเอาข้าวแกงเคยเตยยังมีจังเนาะ เบิ่ง
คือได้ยินเสียง
เสียงลมเนาะ
คือได้ยินเสียงรถตลอด
รถหลายแท้บ่มีสุดจักเทื่อ ที่จริงจะล่มโตนคืนเนาะคือเสียงรถไถอะ
นกก็ได้จ้าแล้วแล้วทุกคนนะอันนี้ก็เป็นนกเป้านะแล้วก็นก จาดดงพี่น้องแล้วก็นกปลาลิ่วนะแล้วก็นี่ก็ คือ เห็ดจนเหลือถ้วยพี่น้องเออซ้ำสิกินมื้อนี้นะ จับบ่งบีปะแล้วมื้อนี้นะมามื้อแรกก็ เมนูเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยเด็ดตีนตัดตีนนะ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาฟักเห็ดโคก่อนทุกคนมีกระเล่นแล้วก็นกนะแล้วก็เห็ด เมนูมามื้อแรกนะ แกงเห็ดเสื้อนกหรือว่าแกงนกเสื้อเห็ดแน่เลยก็ได้พี่น้องเอิ้นแน่เลยก็ได้นะ ข้าวกระซุกพอดีพี่น้องเอ้ย เป็นเหลือติ๊บเนาะ โอ้มาเข้าหลายไปละ กูมาคือคอยแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาฟักนกก่อน เฮงก็อยู่ไกลนะ
คือไปนะนอนไม่ได้
กลางเหงก่อน เหงง่ายฟักชิ้นหมูพอดีแบบนี้เนาะ
เฮ็ดจมูเนาะ
เออ
ใช้ตัวชามเชาะเด้ ตัวพุทโธ
เลยเหง
โอ้ยชามเชาะเสียดายซ้ำนี่ พูดเลยที่คืนไว้อย่างแล้ว
ก็เล่นตัวนี้ เอาแบบตอนเก่งใจเนาะ ฟักกะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสื้อกับเสื้อหัวข่านะ <laughs> แกงแต่เสื้อหัวข่าพี่น้องเอ้ยนี่ก็เฮ็ดนะ สิได้ เอาอันนี้ไปโค้ก่อนทุกคน นกนะโค้ให้มันสุกแล้วก็จึงเสื้อน้ำเนี่ยจากเสื้อเฮ็ดนะ มามื้อแรกพี่น้องเอ้ย ได้กินของดีนะ เฮ็ดบด เสื้อนกพี่น้องแกงเฮ็ดบดเสื้อนก นี่พี่น้อง เอาไปค้างเสื้อไฟก็มา
มาที่นี่เจ๊กไปชนเขาเลย
พูดละ
ปะมัดที่เข้าที่เห็นที่เขา
เจียวกับประเภทตำแล้วได้
หม้อกะที่เห็นเคิงๆนั่นขี้ตมดินดะได้หั้นใด
<laughs> ทางในมันงามอยู่
อืม ล้างแต่ทางในหม้อก็ได้
ความโกรธเข้าที่มัน
แต่แต่เก้าสิกินจนเลิกกันรับ โอ้จะโอ้โห
เคยจะได้เสื้อน้ำแล้วก็เสื้อเห็ดแล้วได้ทุกคนนะ หอมขนาดหอมตัวนี้ทุกคน
โอ้ฝนตกเนาะฝนตกอ้าจะค่อยเกินจะได้กล้าแล้วมั้ง โอ้โหฝนตกอ่ะ คันเฮ็ดนี่
หอมตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยหอมขนาด
เนอะเข้าไปอยู่
หอม
ฝนตกมัน
โหข่านะคืออบเลยพี่น้อง
ที่ว่ายามฝนนี่
แกงกับเยอะเข้าได้จักหน่อยนะสีได้จักหน่อยจากสีเสื้อน้ำแล้วก็เสื้อเห็ดพี่น้องพอหักไฟพอ
เออมันยามอึ้งบ่แบบฟ้าฝนบ่
แม่นหรือมอความเห็นนี่เรา โอ้มีน้ำมีเป็นเทาะแหละ เพิ่มน้ำแล้วเจ๊
มาเมื่อแรกมานเฮ็ดบด
<laughs> พอแต่ได้กินนะ
มื้ออื่น
จนนี้เต็มหม้อพี่น้องเอ้ยมีเห็นน้ำเลยเสื้อเห็ดแล้วกัน จักหน่อยมันจะ
รอบกายเฮ็ดมากับจันกองกับเปิ้นโก้
โยบนะ เคยจะได้กินแล้วพี่น้อง หมดแล้วซิมมันก็น่าจะสุกแล้วนะ เต็มหม้ออันเนี้ยพี่น้อง ก็ แซ่บขนาด
ถือกินน้ำ
ตักไปกินข้าวก่อนมัน
เป็นลม ฮะ
ไม่เหลือมอนี่ ตักเอาแล้ว
ตักเอางานขี้ดินนั่นลง
ขีดมอ
ขี้ดินดะซ้ำ
มันจะได้แซ่บ
ขีดโหน่เลย
สะหม้ออันสะหม้อได้สะสร้าง สะสร้างเอาหม้อสะ ไปเอามาไม่มีห้องน้ำล้าง น้ำน่ะก็หมดแล้วก็มีอ้ออีเลย
โอ้ ขึ้นไม่เงาอยู่เลย เนี่ยไม่เงาอยู่เลย ของกินกาพร้อมพี่น้องเอ้ยอืมตัวเหลือถ้วยสูตรอันเนี้ยอยู่นะ มามามาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรงน้ำเดียวไปเลย มามือแรกก็เจอเมนูเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย มาตัวซิมเบิ่งอีกก่อน สมอกินละซิมดุซิมดัน อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยจำก่อนคำแรก
นอน ตั้งกล้องเจกน้อง
ยิ้มน้ำจำต้น อืม
แอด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 อยู่เนาะ
อืม แซ่บขนาด เอาจักหน่อย โถยก็ปิ่นละ
ปลาจะว่าไปโฮมวังใหญ่มันรู้จักเนาะ น้ำซุไปหมดแล้วช่วงน้ำปลาคอนหางปลาก็ง่าย คักเลย
นี่พี่น้องที่อยู่ที่นอนแต่ละคนก็เต็มเรียบร้อยโอ้ ผู้นี้แห้งเต็กกลางมุ้งนอน
บีบกระโตเลย
<laughs> เย็นแล้วเนาะกลางมุ้งนอนเสีย เย็นก็มุ้งอู้อยู่แล้วเบิ่งนี่ อ่ะทุกคนสิขอตัวพักผ่อนก่อนมื้อเช้าพบพอกันใหม่